กันดาวน,นี่มาตึงเหย่งก,ก,กอกกดวิ้ตู้ยังกนนะอดแจวาวย่างกอดฟ้าเถอะแล้วถือเ,เรือเล่าค่ะหมหข้าจะกินก็ไว้ข,ขึ้นหนึ่งรายกร็ร มากินหาก้นเลไอ้หนมากสูดไฟเขาาหาหูทนก็ม่ซื้อเตือนไม่สู้บ้าเดากระไรเจ้าก็บอกจาเตือนดีกว่าเย็สิหกยงเจ้าถือสองพันหมดถือตอนไหนวะยากินเขาเราไม่ใช่กู

มมตัวได้ยังมากเก่นตัวเขาว่างตัวเขาไปมือตัวจิบิบนตัวค้าให้เม่ไปบ้านเจริญเมยน่ละชิโต้ขาเล็กแว่นพี่น้องเล็กแว่นมา่อกอะไนน้ำน้ำเป๊ปซี่อหรมันโทวบอกกันว่าบอมันโชวถามกัน่า อยากกินข่าด <Yeah. S 1> ้วยเหอแช่ล <URE> <Yeah. S 3> ิ้ข่าไปดูม <S fluid> ันจะลูมีตลาดเขากาไว้ไเนยังเจอแค่บเนี้ยนหายแล้วเนี่ยไม่ไปอ่้ไปใช่ขอดูให้ปามันบนกเะเจเตยแต่กระปาให้ไปดูเจ้ ม่เป็นพี่ิทุไน่อะกินหมั้ล้วนี่พี่น้องปลามาซื้อเครื่เออ่เจ้าถึงเรี่ยจะรอนกราเนาะปลาหนี้ตัวเดียวกับพ่อเราทุก ทีะกินก็พอมเอบหมแตงถ้าตัวอ้กปลาที่ส่งตัวตัว่งป้ดาต้มเลืวสงตี่กับ่อสีเนลือ่อานะไตัรนไนั่นตัวแบงปลาหาแ้วแต่เมากนกว่าน่ะตร้อนนนี่ไดห กูเห็นกันไงมังใหลเราเลยตัวหนึ่งเอาไปปีกปิ้งแตงปิ้งตอนนี้ก็เอาปลาละสิมื่อแล้วเมื่อกัน